สวัสดีครับว <laughs> ้ามัมวมัสบายดีแฮปป็ต้ตกเบ็ดตกเบ็ดีนตนตกเบ็ดในตนของของนี่นี <laughs> อโฟนได,ด้ไป,ปัตัวแล้วไอโฟอดนไดสงตัว <laughs> <laughs> มืนหนึงเราคอไปเบิงตกเบ็ดนกันเนาะ็ตกเบ็ดแมฮะ เลยบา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 ยปนกัะเนอเปนนกเ้อโอเคโอเคอ้วฝนทลงมาเฮลโเ บริบาลดูดบานีคนอานน้ำคนคนอานน้ำของสาอานน้ำของสาอานน้ำของึออานน้ำน้ำบดบึ้ก็เป็นขายึเอาปลาบากูเบ็ดอ่ ซีท่องก,กันเลยรู้เมื่อยนี่จักตัวแล้วจักตัวเบ็ดตาปลาลายเลยเขาอันนี้คีรียังเบ็ดมันค่าทีาา่ได้บัวปลาน่าจะบ่ได้แหละตัวนี้เบ็ดมันฆ่าซื้อ ฮอนบ่ไอ้ฮวนฮวเนาะบุญทองออกับเพือนฮะนเอาทึนะ้งน่ะเอ้ยทึกนะ่ะบวนในปะปลาเลยอ่ะฮั่นทึกแล้วตัวนึงทึ้งแล้วเมื่อกี้ไอ้เน้นดาวว่าใส่ยั่งวนจะนีเนาะมีปลาฮันมีปลา นีี่่่ทบไปยังหันปักกังอ่ปะปักกังนี่หอนหอนเดี๋ยวกังคันโฮมให้เอออุ้ย<ม>ก้นออกใส่ป้าปาค่าีแมน อี่โฟนไ,ได้ได้ได้ป้าป,ป้ไอ้นีนดา,าเฮาไอน้นีนดา,าเอาใส่ย,ยังบอลจะหนีมันได้ถึกป้าฝีมือฝีมือไอโฟ,ฟนใส่เบ็ดหน่อยโฟ,ฟ,ฟนเนอกไอโฟาานใส่เด้อตัวนี้ไอโฟนกับไอดาวใส่น้ำกันได้ปลาเืยไอเน้นเอาไปใส่บนได้ปลาได้ปลาตัวหน่อยเนาะนี่มันได้เอาของมา นี่อิสาซบอนเด็กเฮ้ยโอ้เข้าปะาอ้โหตัวหน่อยแต่ก็ใยญ่อยู่นั่นกน้อยเกินรูได้แล้วได้จักตัวแล้วไอ้ฟูดได้จักตัวแล้วุงอันนี้มันมีแต่เดียวเขาบอเลย เดี๋ยวน้ำคลองเล้อพี่น้องนี่ฝ่าบดอากาศดีแดดออกอากาศหนเฮ้ยปาปาบกิดเกิดบไข่ยจนอนฟันไอนจับโอมันฮอนเดี๋ยวถ้าเบิ้งล่างต่อไปเด้อทุกคนว่าสีใดรือบอมือนี้เฉดปลาจากตัวเนาะใส่ประมาณสิบหลางโนบีโน <Okay. S 2> โอเคได้แล้วตัวหนึ่งไปมึงตัวถัดไปตัวไปเอาปลาปลาด้วยมันเจียงอยู่นี่ได้มึกเจีงแล้วมาสิชีดบับ้อร์เย้ยคันโฮมโฟ้นไปดาวไทยคลิปอยู่ดาวไทยคลิปรู้สึกด ได้บุกได้นน้นเียดวงจับอทงให้เดียวเดียวเดียวเอาดีเอาวองตัวเลยได้สองตัวแล้วเนี่ยได้ไอ้หนิ อ้ยรุยนเลยออสองตัวแล้วพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ้งถัดไปสิด้ดอีกหรือบอมีมาตายที่บอกฮู้ทุกคนเบิ้งขี้เหยื่อไหมคือว่าเป็นจจสซี่ นุ๊กอยู่หันก็ลักอีไปใส่เห็นมีมาตายันก็เลยไปใส่เปืี่นไก่หายทุกคนกิมคีเยียลงนำตัวนี้บาดายด้อทุกคนยูทางเท่องหันอันนึงต้นนี้ไม่ได้ มาเบิ่งนี่อันนึงไอยืนอยู่หันถาบอ่ตรงลุกงมาอุ้ยเขียดหันหาบยูหัน,หน,หนโมเมนต์ยู่นี่ฮังไม่ยังอันนี้หัน,น,หนกีเดียวพนจับมาบากาักอะไรเบ็ดคือว่าเหลือแต่สามล่างสี่ล่างไอไอระวังลงุง ทำลงไปแม่นี่่วยบุมี้ยังยังมีอยู่ทึ่งตัวนี้ก็บดาเด้อเดี๋ยวถ้เบงตัวถัดไป<ม>ไปไอุฟนบดายด เอายังมีอีกอันหนึง่งพุ่นพุ่นถือแต่บนเดียวตัวนั่นทาเบิงชีได้หรือบอ่ออน่าจะบไดายเซเกบบอร์บอใส่มี ดึงขึ้นมาแล้วเบาๆแล้วแม่นเลยบ่มีอ้ายได้หมดแล้วอืมเหลืออันนึงนี่ๆอันนั้นก็แม่นเล่นปักยันลืมคนใส่ก็ลืมเมื่อใส่เมื่อกี้ประมาณบ่ฮอดชั่วโมง 3โตโอ oh, <c oughs> ดึงขึ้นมาแล้วยันๆแล้วบ,บ่มีแล้วบีอันเหยื่อบ่ต้องเอาทีมื้อึงเอาไปใส่บนเก่าขี้เหยืออ่อลายไก่หายเจอไก่หายอืออันนี้นําโคของทุกคนเอออันบนนี้มันจะเป็นบนหนอง <the> แม,ม่นหมดแล้วเหลืออีกอันนึงอ <Okay. S 1> ยู่ทางพุ่น ฟังพ th ุ่นจะเป็นฟังไทยไ้ยูพ่นไปเดียค่ะไปเอามันเป็นอันสุดท้ายมันบูมีเยินไปบายกับเพื่อนกันเนอไม่เด้พดมาใส่เด็กเบืองไมม่นมาใสเบ็ืองไม 拜拜。Bye bye.